ผมคิดว่า แรงจูงใจที่สำคัญของคนที่ที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเป็นเพราะ เพราะเชื่อว่าทำสิ่งนี้แล้วเป็นสิ่งที่ดีนะครับหลายคนทำเรื่องนี้หรือคุยกันเรื่องนี้แล้วเหมือนกับเนี่ยขอแรงขอคนมาช่วยเนี่ย ก็ก็จะมีคนมาช่วยกันอยู่เสมอนะครับเหมือนกับ เป็นเป็นเป็นเหมือนกับเวลาเราออกแบบเราก็เรียนกันมาว่า ทำอะไรแล้วทำได้ดีแต่ว่ามันมักจะมีอุปสรรคทาง ทางทางธุรกิจมาเป็นตัวบังคับว่าเอ้ยทำอย่างนี้แล้วมันอาจจะแพงเกินไปแล้วไม่คุ้มค่านะครับกลไกของอาคารเขียวเนี่ยมาช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้นะครับผมมองอย่างนั้นนะว่าก่อนหน้านี้คือเราพยายามจะนำเสนอเรื่องนี้แล้วเหมือนมันไม่มีไม่มีตัวอะไรมา มา มาให้รางวัลหรือว่าบอกบอกผู้ซื้อคนสุดท้ายอะว่าอันนี้ดีหรือไม่นะครับแล้วก็เราเราเห็นว่าในอย่างเกณฑ์ตัวนี้ในต่างประเทศเขาเขาเขาได้ผลประสบความสำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าเขาเหมือนกับบอกว่าตึกไหนทำดีนะครับแล้วเขาประกาศว่าตึกนั้นทำดี สำหรับบ้านเราเองเนี่ยก็เราก็เชื่อในหลักเกณฑ์ทางการตลาดอย่างนี้เช่นกันว่าถ้าอาคารหลังไหนทำดีเนี่ย ลูกค้านะครับผู้บริโภคขั้นสุดท้ายเนี่ยน่าจะพึงพอใจที่จะใช้บริการอาคารหลังนั้นมากขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยมันมันต้องรอองค์ประกอบให้ครบก็คือผู้บริโภคต้องต้องสนใจตัวนี้ด้วยถ้าพวกเราทำกัน developer ทำแต่ผู้บริโภคไม่ซื้อเนี่ยตัวนี้มันก็เดินไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้มันเหมือนกับองค์ประกอบมันมันเริ่มจะครบนะครับในทุกๆเรื่องคือผู้บริโภคเองสนใจนะครับที่อยากจะทำพอผู้บริโภคสนใจสังคมทั่วไปสนใจเนี่ยนักพัฒนาโครงการที่ทำอาคารขายเขาก็สนใจนะครับอันนี้หมายถึงพวก commercial building แล้วก็ทางกลุ่มที่เป็นอาคารสำนักงานก็ก็มีความสนใจเพราะว่าสังคมสนใจนะครับก็ทุกคนก็อยากทำตึกให้ดีตัวนี้มันก็เลยทำให้เป็นแรงขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มีองค์กรที่เป็นเป็นบุคคลที่สามมาบอกนะครับไม่ใช่ดีไซเนอร์ประกาศเองนะครับหรือผู้รับเหมาประกาศหรือ developer เป็นคนประกาศเองอันนี้ก็เป็นเป็นองค์องค์องค์ประกอบที่ทำให้มันมันคึกคักขึ้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งไปฟังสัมมนาหนึ่งนะครับเป็นสัมมนาของ สมาคมนักประเมินสินทรัพย์ไทยนะครับคือประเมินว่าตึกหลังนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะเขาก็เชิญ เอ็ม ดี ของบริษัทพัฒนาโครงการนะครับ Univenture นะครับซึ่งกำลังพัฒนาโครงการ Park Venture อยู่ขึ้นขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ให้ให้ให้พูดให้ฟังว่าทำไมถึงพัฒนาโครงการอย่างนั้นเนี่ย ตึกหลังนั้นก็บอกว่าจะประกาศตัวว่าจะทำให้ได้ LEED นะครับจะเป็นอาคารเขียว แล้วทาง เอ็ม ดี ของ Park Venture ก็เป็นคนบอกว่าสิ่งนี้เขาเชื่อว่าตลาดจะรับ ตลาดจะยอมรับตึกที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นได้ที่คนอื่นแข่งได้ยากนะครับ มีคนถามนะครับในในการสัมมนาว่าราคาแพงขึ้นเท่าไหร่นะครับคุณธนพล เอ็ม ดี ของ Union Venture ตอบว่าแพงขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ Developer รับได้เมื่อเทียบกับผลที่ตามมานะครับลักษณะอย่างนี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้อาคารเขียวมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่อไปนะครับก็ก็คิดว่าน่าจะพอได้คำตอบ
เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันฮะ เวลาเราทำอาคารเขียวถึงแม้ว่าเกณฑ์เนี่ยจะเป็นในแง่ของ new construction อย่างที่เราพูดเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ certify ก็คือได้ครั้งเดียว ไม่มีการกลับไปตรวจแล้วก็จริง แต่ถ้าเกิดผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารหรือผู้ดูแลอาคารเนี่ย maintain ให้ได้ตามดีไซน์ที่วางไว้เนี่ยมันก็จะมี saving ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องพลังงานเกิดขึ้นอย่างต่อต่อเนื่องอยู่แล้ว ถ้าเรามองในแง่ของ benefit เนี่ยตรงนี้มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ operate ตามที่ดีไซน์ไปนะฮะ
มีคำถามจะซ้ำๆจากที่คุณจักรพันธ์ตอบไปหมดแล้วนะฮะเรื่องวัตถุประสงค์ครับเชิญ
ไม่ไม่ใช่คำถามนะผมอยากจะขอเสริมไอ้คำถามเมื่อกี้นี้ไอ้คำถามเมื่อกี้นิดหน่อยนะฮะเออคือจริงๆแล้วไอ้ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำอาคารเขียวกันอยู่เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะลดโลกร้อนนะครับเพราะว่าที่เรารณรงค์กันมามากจากในอเมริกาที่เขาทำมากเพราะว่าจากการที่เราประหยัดพลังงานนะฮะหรือว่าเราพยายามใช้อุปกรณ์รีไซเคิลสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะไปลดไอ้การที่เราจะไปตัดต้นไม้นะฮะ ซี โอ ทู เพิ่ม ซี โอ ทู อะไรต่างๆอันนี้เป็นตัวคิดว่าเป็นตัว drive ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แล้วพยายามรณรงค์ให้ทั้งโลกเป็นอย่างนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญอาจารย์แปงนะคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์นะเขียนหนังสือที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะฮะเล่มสีเหลืองนะ
ขอบขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับ
ผมมีคำถามนิดนึงนะครับ คือตะกี้ฟังคำถามแรก ๆ ที่ถามมาเนี่ย มันลง detail มากเลยอะ
ครับ
มันเหมือนว่าเรายินยอมพร้อมใจแล้วว่าเราปฏิบัติตามนี้แน่นอนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับถามคนออกเกณฑ์ไม่ได้ฮะคนออกเกณฑ์โอเคอยู่แล้วนะครับ
คือพอดีผมก็อยากเรียนถามทางสถาบันนะครับ ต่อไปว่าคำถามที่หนึ่งคืออยากถามถึงว่าสถาบันจะดำเนินการยังไงต่อกับกิจกรรมหลังจากนี้ในเรื่องของการ
อืม อืม
ดำเนินการทำให้เกณฑ์นี้เป็นที่แพร่หลายต่อไปในหมู่ผู้เกี่ยวข้องสถาปนิกวิศวกรผู้ออกแบบรวมทั้งสถาบันการศึกษาด้วย
ครับ
และลูกค้าต่างๆ เพื่อให้เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำแล้วเราจะได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันคุ้มค่าเหนื่อยที่เราจะมาต้องมานั่งทำ
ครับ
simulation อะไรต่างๆ มากมาย หรือไปนั่งนับก๊อกอะไรพวกนี้นะครับพี่อันนั้นคำถาม
ครับ ครับครับนับกองไม่ยากอาจารย์นับกองไม่ย
ยากเหมือนกันพี่
ฮะฮะ
คำถามที่สองและคำถามที่สามต่อเนื่องกันนะครับ ในฐานะที่เป็นสถาปนิกไทยครับ ผมควรทำยังไงต่อครับ และในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาผมควรทำยังไงต่อ ผมควรจะต้อง assign ไปเลยไหมว่าอาจารย์ผมทุกคนจะต้องผ่าน LEED เอ พี ต้องมาร่วม
ทรี เอ พี ฮะ
เอ่อ ทรี เอพีอะไรพวกนี้แล้วก็
ทรี เอพีขอบคุณฮะขอบคุณ
thesis ของคณะผมควรจะต้องผ่านเกณฑ์ประเมินอาคารเขียวหรือเปล่า
ครับ
ผมถึงจะ declare ว่าผมเป็น Green Architecture ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็คำถามสุดท้ายครับ อยากให้มีเกณฑ์เกี่ยวกับอาคารเก่าด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
อยากไม่อยากรู้ว่าจะทำเมื่อไหร่ครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ก็ในใน step ถัดไปก็คือเราก็ต้องหาเอ่อเพื่อให้เกิดการ certify รับรองอาคารเขียวสำหรับบ้านเราให้ได้นะครับนี่ขั้นตอนจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเอ่อก็ต้องมีคนเสนอตัวเข้ามาให้เราตรวจนะครับเอ่อก่อนจะไปถึงจุดการเสนอตัวให้ตรวจได้เนี่ยก็เราก็ต้องบอกก่อนว่าแล้วเราต้องการเห็นเอกสารอะไรบ้าง คือตอนนี้ในในเล่มนี้จะเป็นหลักเกณฑ์ ซึ่งยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเอกสารที่จะต้องนำนำส่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านส่งกันมาหลายๆแบบมีคนตรวจก็ตรวจกันไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น next step ที่เรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือการจัดทำ reference guide นะครับซึ่งซึ่งก็คือคู่มือของการของการ submit ส่งเอกสารเข้ามานะครับว่าเอกสารที่ต้องส่งเข้ามาเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้ววิธีการคำนวณเป็นอย่างไรนะครับ ตารางที่จะต้องส่งเป็นไงเอกสารแนบมีอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้เราก็คาดว่าจะใช้เวลาทำสักกี่เดือนครับ
ถึงสิ้นปีฮะ
หกเดือน
ถึงสิ้นปีฮะซึ่งหาสปอนเซอร์อยู่ฮะรายละห้าหมื่นนะครับยี่สิบราย
ก็ คือคืออย่างนี้ฮะตอนคือเนี้ยเล่มนี้ใช้เวลาถ้าที่ผมเล่าให้ฟังแต่เช้าจะเห็นว่าใช้เวลาประมาณสองปีที่ทำมานะครับ ซึ่งก็เพราะว่าเราก็กรรมการเนี่ยก็เห็นหน้ากันอยู่เงี้ยนะฮะก็นัดว่างวันไหนจริงๆก็นัดประชุมกันเสมอแต่ว่างบ้างไม่ว่างบ้างเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะครับใครทำงานสมาคมก็จะพอทราบว่าแต่ละคนก็จะมีภารกิจรัดตัว เพราะฉะนั้นความความรวดเร็วของเอกสารที่จะสำเร็จเนี่ยมันมันจะช้านะครับเราก็เห็นว่าตอนนี้เราต้องการคนที่ที่ลุยงานให้เรานะครับก็เลยมีขอความช่วยเหลือจากทางคณะสถาปัตย์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับช่วยทำเอกสารที่เป็น template ตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก ห้าหก เดือนก็จะมีคณะทำงานที่ตีตีความในเล่มนี้ออกมาให้เป็นเอกสารที่จะต้องนำส่งนะครับในระหว่างที่กำลังทำอันนี้เนี่ยคือตอนแรกเราคิดว่าหลังจากทำเอกไอ้เจ้าตัวคู่มือเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มทำการเอ่อเรียกว่า Certify ตึกแรกขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้เมื่อกี้คุยกันคิดว่าอาจจะทำ parallel กันไปเพราะไม่อยากจะรอว่าจนกระทั่งถึงเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นในในระหว่างนี้เองเนี่ยเราอาจจะทำการทำการทดสอบในการ Certify นะครับว่าให้การรับรองว่าตึกที่เข้าเกณฑ์เนี่ยจะจะมีตึกไหนที่เป็นตึกรุ่นแรกของเรานะครับซึ่งตึกรุ่นแรกเนี่ยเราคงมีสิทธิพิเศษให้ก็คืออย่างเช่นอาจจะคิดค่าใช้จ่ายน้อยนะครับคือต่อไปสุดท้ายคงต้องคิดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะองค์กรนี้เนี่ยสุดท้ายก็ในการทำงานต่างๆก็ต้องมีคณะผู้เชี่ยวชาญเข้ามาทำงานนะครับเช่นกันนะครับในการที่จะให้การรับรองได้ งั้นขั้นตอนต่อไปก็คือทำคู่มือนะครับ เสร็จแล้วก็ทำ Pilot Project พอ Pilot Project เสร็จปุ๊บก็เราก็จะเปิดรับโดยทั่วไป ซึ่งกระบวนการนี้ก็หวังว่าจะให้สำเร็จเสร็จสิ้นภายในประมาณสักต้นปีหน้านะครับ เพื่อให้เราเปิดรับโดยทั่วไปได้นะครับ ทีนี้ในเอกสารชุดนี้เนี่ยที่จะเป็นเราอยากจะรีบเผยแพร่ก็เพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยมันต้องเริ่มทำตั้งแต่วันช่วงแรกๆของการออกแบบ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรากำลังทำงานออกแบบอยู่นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็น guideline ในการออกแบบได้เลย แล้วก็รวบรวมเอกสารเพื่อจะนำส่งในในขั้นที่เราเปิดรับอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็น่าจะตอบคำถามไปบ้างอาเชิญ
ผมตอบเฉพาะในส่วนที่เป็นของสถาบันที่มีอาจารย์เคยถามเรื่องมหาวิทยาลัยควรจะไปยังไง
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็สถาปนิกควรจะ
ครับ <laughs> อ๋อเหรอเออใช่สองข้อ
จริงๆคำถามของ
เราทำเป็นเบลอๆนะที่ตอบ
เมื่อกี้งงๆตอบยังไม่หมดนะ เมื่อกี้เรื่องน้ำเสียของพี่ก็ผมก็ยังไม่ได้ตอบ
อ่าอ่าอ่าอาจารย์อาจารย์นุตอบไอ้ข้อหรือหรือจะเอาเรื่องนี้ก่อน
ไม่ไม่คือผมจะบอกว่า process เนี่ยตอนที่ทำเกณฑ์เสร็จแล้วเอ้ยทำคู่มือครับคู่มือเสร็จเนี่ย
อ่า
ก็เดี๋ยวจะมีการน่าจะมีโอกาสอบรมเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็คาดหวังว่าเรา certify กันเองคงไม่ไหว นะครับก็พออบรมแล้วเราก็อาจจะได้ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งออกมา แล้วก็มีหน้าที่ที่จะรับอาคารไปช่วยกัน รับรองนะครับ
ครับไม่น่าเชื่อแต่ไม่ยอมถามสดนะฮะ
ครับหลังไมค์นะ
พอมีคำถามบอกเรื่องเรื่อง LEED หมดเลยนะฮะทั้งแผ่นแล้วบอกให้ตอบทางอีเมลแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะฮะคงไม่ตอบนะฮะเรื่อง LEED เพราะเราอยู่ทรีอยู่นะฮะ ขออนุญาต ครับ อ่าเรื่อง คำถามสถาปนิกจะทำยังไงใครจะตอบฮะใครเป็นสถาปนิกให้ยกมือ <laughs> ผมเป็น moderator นะครับ
ก็ ถ้าตอบในมุมมองมุมมองผมก็คือน่าจะต้องปรับตัวครับก็คือต้องผมว่าน่าจะต้องมาศึกษาเกณฑ์อย่างจริงจังในมุมมองผมนะเพราะผมเป็นคนเขียนก็ต้อง
ครับ
อยากให้มัน success ใช่ไหมครับ
ผมผมเชื่ออย่างนี้ผมเชื่ออย่างนี้ขออนุญาต
เอ้ย
มัน
สถาปนิกผมลืม
ผมเป็นสถาปนิกใช่ จริงๆแล้วง่ายที่สุดเลยฮะเปลี่ยนมุมมองสถาปนิกนิดเดียวครับว่าจริงๆ green เนี่ย มันไม่ใช่ concept มันเป็น criteria เท่านั้นเองครับจบ คือคือสถาปนิกใหญ่ๆระดับโลกหลายคนพยายามต่อต้านแล้วก็บอกว่าไม่ทำไม่ทำเพราะมันเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้เพราะเขาไปมองว่านี่คือ concept และเป็น concept ที่ไปทำให้ชีวิตเขาแย่ลงเพราะว่าเขากำลังสร้าง concept อีก concept หนึ่ง ดังนั้น concept อะไรก็ทำได้ เพราะว่านี่เป็น criteria ครับไม่ใช่ concept อันนี้คือประเด็นที่สถาปนิกเข้าใจผิดมาตลอดแล้วนึกว่าเอา Green Architecture แล้วบอกว่านี่คือ concept ของการออกแบบนะครับเท่านั้นแหละครับ ตอบมาคิดว่าตอบนะฮะขอบคุณครับ ค่าใช้จ่ายในการประเมินอาคารเขียวต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ยังไม่ได้คิดนะฮะ แล้วพี่หนวดหนีไปแล้วใช่ไหมเออโอเคงั้นไม่ต้องตอบมีคำถามหนึ่ง เออคล้ายๆคำถามเมื่อกี้นะฮะว่าทำแล้วได้อะไรยกตัวอย่างนะฮะธนาคารกสิกรไทยได้รับการรับรองอาคารเขียวแล้วมีผลให้กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมากขึ้นหรือเปล่า ได้ข่าวว่ามีกสิกรแถวนี้นะฮะมาตอบนิดนึงได้ไหมฮะ ไม่ไม่ตอบนะฮะโอเค ใน ทำต่างจังหวัดไม่มีป้ายรถเมล์หรือรถไฟฟ้าหรือที่จอดรถที่ชัดเจน หรือการใช้พาหนะที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะอย่างการใช้ควายหรือม้า จะใช้การให้คะแนนได้ส่วนนี้ได้หรือไม่ครับ ได้ใช่ไหม ป้ายป้ายควายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมป้ายจอดควาย รถอีแตน เตรียมที่ให้ควายผูกควายใช่ไหมฮะโอเค ผมไม่ได้พูดหยาบ
มีมีคำถามเพิ่มนะครับ ก็ถามว่าการให้รางวัลเนี่ยแบ่งเป็นสี่ระดับมีความสำคัญและแตกต่างกันอย่างไร
อืม
ก็ก็คงเป็นการบอกว่าความเขียวมากเขียวน้อย
ครับ
นะครับ แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหน ยิ่งเราได้รางวัลสูงก็แสดงว่าเราก็เขียวมาก แล้วก็ประหยัดพลังงานได้มากนะครับ
มีคำถามจากคุณชัยวัฒน์นะฮะลีดมีรัฐบาลและบริษัทในในอเมริกาช่วยประชาสัมพันธ์ทำให้ติดตลาดไปทั่วโลก ทรีจะทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างลีด
จริงตอนนี้หน่วยหน่วยหน่วยราชการบ้านเรานะครับก็คือก็มามาร่วมกันกับเราพอสมควรนะครับกระทรวงพลังงานกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนี่ให้การสนับสนุนได้ดีนะครับ
คุณกมลตอบฮะ
ก็ผมคิดว่าองค์ก็ก็เป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างจะครบเหมือนกันละนะครับที่เหลือคือเราจะต้องเดินหน้าและช่วยกัน support กันนะครับ